สวัสดีครับวันนี้เราพามาชม บ้านแฝดสไตล์เดี่ยวนะครับ กับโครงการ โกลเด้นโฮม นะครับ ซอยท่าหินนะครับใน โป่งไผ่นะครับที่ ใกล้ทางเข้านะครับติดเลยครับติดทางเข้านิคม 304 นะครับ ก็เดินทาง นะครับในเส้นนี้ก็ ใกล้โรงงานครับแต่นะครับ ถนนหนทาง ตอนนี้ก็ ใช้เวลาไม่น่าเกินที่ 5 นาทีนะครับ ก็ ถึง นะครับ โรงงานแล้วนะครับผม เพราะว่าตรงนี้โครงการนี้ก็ ติดกับทางเข้านิคมเลยนะครับผมตรงปั๊มปตท IP7 นะครับผม ก็เดี๋ยวเราพาเข้ามาดูนะครับ ก็ พื้นที่นะครับเริ่มต้นที่ 37.5 ตารางวานะครับผม ก็ด้านหน้าก็จะเป็นโรงจอดรถนะครับหลังคาจอดรถแล้วก็ ตีฝ้านะครับ มีไฟนะครับ พื้นก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับผม ก็จะเป็นขนาด 2 ห้องนอนนะครับ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวนะครับ ก็ด้านหน้าจะเป็นห้องโถงตกแต่งนะครับ มีไฟนะครับ ในหลืบนะครับผม แล้วก็เพดานฝ้า เพดาน นะครับ ก็ เราก็ติดโคมไฟนะครับ ให้สวยเลยนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนกันนะครับ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ 1 ห้องนอน แล้วก็ห้องน้ำด้านนอกอีก 1 ห้องนอน เอ้ย ห้องน้ำด้านนอกนะครับ อีก 1 ห้องนะครับผม ตัวผืนนะผิวนี่ครับ ก็จะเป็นแบบสกิม ผิวนะครับ ก็จะเนียนเลยนะครับ พื้นผิว อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวกว้างมากนะครับ ก็เคาน์เตอร์มีให้หลายช่องเลย แล้วก็ จะเป็นตัว L นะครับ ก็มี แถมฟรีให้เตาแก๊สด้วยนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นเตาแก๊สนะครับ แล้วก็จะมีซิงค์ล้างจานให้นะครับ แล้วก็ มี บานหน้าต่างให้เรียบร้อยครับ ก็อากาศถ่ายเท แล้วก็มีประตูหลังนะครับ ที่จะออกไปด้านหลังให้ด้วยนะครับผม ก็ ออกแบบโดย แบบว่าก็จะเป็นที่อากาศถ่ายเทนะครับ เนี่ยครับ นี่เป็นด้านหลังครัวเนาะ ก็มีพื้นที่ใช้สอยอีกครับ ก็สามารถต่อเติม ด้านหลังได้อีกนะครับ เราใช้วัสดุแล้วก็สีอย่างดีนะครับ ก็พื้นผิวจะเป็นสี เป็นการสกิมผิวนะครับ นี่ครับสังเกตพื้นผิวนะครับ สีจะเนียนเรียบเลยนะครับผมแล้วก็การฉาบ ด้านหลังก็จะมีไฟนี่ นีออนให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น กระจกในครัวนะครับ จะเป็นประตูกระจกเปิดเข้าเปิดออกนะครับผมมีกระจกให้ เป็นบานเลื่อนนะครับผม ตรงนี้เราก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ ก็ฟรี มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟนะครับ แล้วก็ฟรีถังน้ำ 1,000 ลิตรนะครับ แล้วก็ปั๊มเรามีปั๊มน้ำให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ฟรีแอร์1ตัวนะครับ แล้วก็ ฟรีค่าโอนฟรีค่าจดจำนอง แล้วก็ค่าประเมินนะครับผมแล้วก็ฟรีค่านิติกรรมนะครับ ค่าทำสัญญาค่าผ่อนดาวให้นะครับ แล้วก็เราจะมีพัดลมดูดอากาศให้1ตัว แล้วก็ฟรีผ้าม่านทั้งหลังนะครับ ก็ตรงนี้ลูกค้าสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่แอดมินเพจหรือในเพจได้เลยนะครับผม หรือตามลิงก์ที่เราให้ไว้ตามเบอร์โทรนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ กับมะม่วง Property ครับ